นายสุทธิพลทวีชัยการเลขาธิการคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยหรือคปภ.เป็นประธานในพิธีเปิดอาคารสำนักงานคปภ.ภาค 4 นครราชสีมาและสำนักงานคปภ.จังหวัดนครราชสีมาแห่งใหม่ซึ่งตั้งอยู่ที่โครงการสมบัติโนเบิลแลนด์เลขที่ 2966/7 ถนนเดชอุดมตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาโดยมีนายสยามสิริมงคลผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมากล่าวต้อนรับนายไมตรีชนุดหอมผู้อำนวยการภาคสำนักงานคปภ.ภาค 4 นครราชสีมากล่าวรายงานพร้อมด้วยนางสาวมณีวัยพาสผู้อำนวยการสำนักงานคปภ.จังหวัดนครราชสีมาส่วนราชการภาคเอกชนร่วมแสดงความยินดี นายสุทธิพลทวีชัยการเลขาธิการคปภ.เปิดเผยว่าสำนักงานคปภ.ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของประชาชนที่ต้องได้รับการบริการที่ดีมีประสิทธิภาพและทั่วถึงจึงได้จัดตั้งสำนักงานคปภ.ภาคและสำนักงานคปภ.จังหวัดขึ้นรวม 9 ภาคและ 69 จังหวัดทั่วประเทศเพื่อเป็นตัวแทนของสำนักงานในการปฏิบัติงานด้านการกำกับดูแลส่งเสริมธุรกิจประกันภัยและส่งเสริมความรู้ความเข้าใจด้านการประกันภัยรวมถึงการคุ้มครองสิทธิประโยชน์ตลอดจนการให้บริการผู้เอาประกันภัยและประชาชนในพื้นที่รับผิดชอบผ่านช่องทางต่างๆตามภารกิจเช่นการส่งเสริมความรู้และการเข้าถึงระบบประกันภัยของแต่ละกลุ่มเป้าหมายการให้คำปรึกษาแนะนำการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทและรับเรื่องร้องเรียนต่างๆการช่วยเหลือกรณีเกิดอุบัติภัยรายใหญ่การบริการช่วยเหลือประชาชนในเทศกาลต่างๆการจ่ายค่าเสียหายเบื้องต้นของกองทุนทดแทนผู้ประสบภัยการออกและต่อใบอนุญาตตัวแทนนายหน้าประกันภัยการจัดสอบผู้ขอรับใบอนุญาตเป็นนายหน้าประกันภัยการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์องค์กร รวมถึงผลักดันงานตามยุทธศาสตร์และนโยบายขององค์กรให้เกิดผลสัมฤทธิ์ตามวัตถุประสงค์และเป้าหมายที่กำหนดผ่านกิจกรรมต่างๆเช่นโครงการ1ภาค1ผลิตภัณฑ์โครงการอัจฉริยะยุวชนประกันภัยโครงการอาสาสมัครประกันภัยและโครงการเผยแพร่ความรู้ด้านการประกันภัยเชิงรุกสู่สาธารณชนทั่วประเทศเพื่อให้ประชาชนเกิดความรู้ความเข้าใจด้านการประกันภัยและตระหนักถึงความสำคัญของการประกันภัยสามารถใช้การประกันภัยบริหารความเสี่ยงของตนเองและครอบครัวได้อย่างเหมาะสมและมีประสิทธิภาพ ทั้งนี้สำนักงานคปภ.ภาค 4 นครราชสีมากำกับดูแลสำนักงานคปภ.จังหวัด 6 จังหวัดได้แก่จังหวัดนครราชสีมาบุรีรัมย์สระบุรีลพบุรีนครนายกและปราจีนบุรี ปราโมท ฐิติวงศ์ฤทธิ์ สวท.นครราชสีมารายงาน